มาครับ อยู่งานติดตั้งจอ Android อีกแล้วนะครับ Toyota Revo นะฮะ ตัวนี้ Android จาก Alpha RAM สี่ หกสี่ ฮะ นี่ฮะ เข้าเกียร์ถอย มีเส้นกะระยะนะครับ มีกล้องถอยด้วย หนึ่ง ตัวฮะ หน้าจอใหญ่ขนาด สิบ นิ้วนะฮะ ตัวนี้ดูหน้าจอโฮมกันหน่อยฮะ เป็นระบบสั่งเสียงไทยเล่นง่ายๆนะครับ ไม่ยาก เดี๋ยวปรับภาพนิดนึงครับ หน้าจอแอปพลิเคชันประมาณนี้นะครับ โอเค มาดูการสั่งเสียงนะครับ ของแอปพลิเคชัน ลองดูฮะ ลองดูภาพก่อนแล้วกันนะ ความคมชัดของภาพนะ นี่ฮะ ความชัดของภาพนะครับ สวยงาม หน้าจอเป็นกระจกนะฮะ แบบนี้ ภาพ โฟร์ เค นี่ระบบสั่งเสียงนะครับ Transformer โฟร์ เค นี่ฮะ เดี๋ยวดูภาพหน่อย นี่ฮะ ภาพสวยมากนะครับแบบนี้ ดูความชัดของภาพนะใครที่อยากได้จอ Android ติดรถนะฮะ เรามีบริการทุกรุ่นนะฮะ คนไหนสนใจ Inbox หรือ Walk in หน้าร้านได้เลยนะครับ